รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Dell ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Ad Inbox ครับ เป็นประจำนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 3:45 นะครับ โดยประมาณกับพวกเราทั้งสองคนครับ
เป็นเวลาดีๆในการอัปเดตข่าวสารไอทีครับ
ครับผมช่วงนี้ข่าวสารไอทีเนี่ยมากมายเลยใช่ไหมฮะโอ้โหมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ วันนี้ต้องบอกว่าข่าวสารไอทีเนี่ยมีหลากหลายในส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของงานที่ผมเพิ่งไปมา
ครับ อ๋อ
ผมเพิ่งได้ไปร่วมงานเขาเชิญนะเดี๋ยวหาว่าไม่เชิญ
เขาเชิญ งานอะไร
งานของทาง Dell เขา
จริงๆแล้วเนี่ย Dell ต้องบอกว่ามีกิจกรรมมากมายทั้งในต่างประเทศ
อ่าฮะ
ข่าวเราก็รู้กันอยู่นะครับว่ามีการควบรวมทาง
นะครับที่
EMC ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็คือข่าวนี้ก็คือในส่วนของการไปร่วมงานเนี่ยก็คืองานเขาฉลองครบรอบ
ฮะ
20 ปีซึ่งเขาก็เรียกว่ารวบรวมนวัตกรรม
โอ้
solution มาของเขาว่า 20 ปีที่ผ่านมาเขามีอะไรบ้าง
พี่อยากจะเห็นตัวคอมพิวเตอร์ของ Dell อ่ะที่รุ่นเก่าๆเขามีโชว์ด้วยนะ
เดี๋ยวต้องไปดูในงานเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศในงานเขาเป็นยังไงชื่องานของเขาชื่อว่า
ครับ
Your Life Solution Power by Dell นะครับไปชมกันเลยครับ ก็เพิ่งผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับงาน Dell Your Life Solution Power by Dell ซึ่งภายในงานนั้นเราจะได้พบกับโซลูชันต่างๆที่ Dell นั้นพัฒนามาตลอด 20 ปีและนอกจากนั้นเรายังได้พบในส่วนของสินค้าใหม่ๆที่ Dell มาเปิดตัวเฉพาะในงานนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังได้รับเกียรติได้สัมภาษณ์คุณอโนไทยเวทยากรที่จะมาบอกถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้นะครับซึ่งนอกจากที่เราจะเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 20 ปีของ Dell ประเทศไทยนั้นนะครับเรายังได้มีการแถลงนโยบายนะครับแล้วก็แนวทางที่เราจะทำตลาดต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับโดยวิสัยทัศน์เนี่ยที่เรามีการวางแผนแล้วเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Dell 2020 A Legacy of Good Plan นะครับมีการวางแนวนโยบายการทำงานภายใต้กรอบวิสัยทัศน์นี้เนี่ยไปถึง 5 ปีข้างหน้านะครับภายในปี 2020 นั้นเราต้องการที่จะสัมฤทธิ์ผลในมิติที่สำคัญ 3 ประการด้วยกันคือมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมมิติทางด้านสังคมและชุมชนและมิติทางด้านของการพัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการทำธุรกิจนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเฉพาะต้องมียุทธศาสตร์ที่สำคัญในเชิงธุรกิจอย่างเดียวแต่ในเชิงสังคมและสิ่งแวดล้อมนั้นยิ่งมีความสำคัญขึ้น ในโลกปัจจุบันนะครับแล้ว Dell ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับ วิสัยทัศน์นั้นๆครับ
ครับเป็นไงครับบรรยากาศภายในงานก็น่าสนใจเลยทีเดียวเห็นไหม
ชอบจริง
มีผู้บริหารมาสัมภาษณ์เราด้วยนะครับ
ครับผม ข่าวของ Dell เนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจแต่ว่าข่าวของพี่เนี่ยไม่แพ้กัน
เป็นข่าวอะไรครับ
เป็นข่าวของทาง Google รู้จักไหมฮะ
โอ้ไม่รู้จักเลยครับ
บริษัทนี้นะครับเขาทำพวกเฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่
Search Engine นะครับแต่ตอนนี้ก็มีการพัฒนาเขาเรียกว่าในส่วนของที่ชื่อว่า
<laughs>
Google Play Game
Play Game แสดงว่าเกี่ยวกับเกมแน่นอน
ตัวนี้ แน่นอนตัวนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มความสามารถในการอัดวิดีโอ
วิดีโอทำไมฮะ
การเล่นเกม
อ้าว
นะครับ
อ๋อเหมือนกับพวกบล็อกเกอร์หรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ก่อนนี้นะครับเราเล่นเกมอ่ะแล้วจะมีคนที่ชอบแบบอ่ะฉันเดินไปตรงนี้นะตกหลุมตรงนั้นอ้าวตรงนี้กระโดดตรงนั้นเขาเรียกว่าการ
ใช่สอนเทคนิค
cast เกมเดี๋ยวนี้
cast เกม
ฟีเจอร์นี้ออกมาแล้ว Google Play Game เนี่ยสามารถให้คุณอัดวิดีโอขึ้นบน YouTube ได้แล้ว เพราะ YouTube กับ Google นี่เขาก็เป็นพันธมิตรกันเจ้าของ
เจ้าของเดียวกัน ของเดียวกันนะครับ
เดียวกันนี่แหละ
ก็คือเขาเรียกว่าเวลาจะเล่นเกมโชว์เมื่อก่อนต้องใช้ซอฟต์แวร์วุ่นวายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
นะครับ ใช่แล้ว จบเลย
อ๋อมีฟีเจอร์นี้
ตัวนี้เลยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Google Play Game สามารถกดปุ่มอัดวิดีโอนะฮะแล้วก็อัพขึ้น YouTube ได้ทันทีเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สะดวก สบาย
ถูกใจคอเกมแน่นอนนะครับเอาละครับนี่คือข่าวสารประจำวันของวันนี้นะครับ
มากยิ่งขึ้นนะครับ ใช่ครับ
แต่ว่าช่วงหน้า
ช่วงหน้า
ห้ามพลาดห้ามพลาดเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
ห้ามพลาดนะ
Ad Inbox ครับ
Ad Inbox ครับ